สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เคยประสบพบเจอปัญหาแบบนี้ไหมฮะ ตู้เย็นนะครับปิดไม่สนิทนะครับ นี่ครับแบบนี้เลย นี่ฮะเราจะมาแก้ปัญหายังไงครับ โอเคคลิปนี้มีคำตอบครับ มาดูกันเลยครับ ขั้นต้นนะครับก็ หาเชือกนะครับ หาเชือก มารัดตู้เย็นนะครับให้แน่น นะครับ ไม่ให้ขยับไปไหนเลยนะฮะ นี่ครับรัดแบบนี้นะฮะ รัดเข้าไปเลย แล้วก็มัดให้แน่นเลยนะครับ โอเคครับขั้นตอนนี้ใช้เวลานานหน่อย โอเคครับ ครับหลังจากนี้ก็เอานะฮะ ขันหรือที่กามร้อนนะครับตักน้ำ นะครับ ตั้งเตาแก๊สเลย นะครับตั้งเตาแก๊สเสร็จปุ๊บนะครับเปิดเตาแก๊ส โอเคหลังจากนั้นก็รอให้มันเดือดนะครับรอให้มันเดือด สักพักหนึ่งก็จะเดือดนะครับ โอเคครับเดือดเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ปิดเตาแก๊สนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เอาน้ำที่เดือดนะครับเข้าไปหาที่ตู้เย็นที่ปิดไม่สนิทเลยครับ โอเค แล้วก็หาขันหรืออะไรที่มันพอตักได้นะฮะไม่ให้ร้อนมือเรานะฮะตักเลยนะฮะแล้วก็ราดลงไปที่ยางขอบยางของประตูตู้เย็นนะครับ หลังจากนี้ ก็ราดไปเรื่อยเลยครับราดลงไปตรงขอบยางทั้งข้างบนทั้งข้างๆเลยนะครับ ราดลงไปเรื่อยๆนะฮะ พอราดเสร็จปุ๊บนะฮะ ลูกยางครับก็โดนความร้อน ก็จะคลายตัวออกมานะครับจากที่เกาะกันแน่นจนเหนียวแล้ว นะฮะมันนานไปก็จะคลายตัวออกมาครับโดย น้ำร้อนของเราเนี่ยแหละฮะ มันจะทำให้ลูกยางคลายตัวครับ หลังจากนี้ก็ ราดลงไปตรงขอบยางเรื่อยๆนะฮะราดจนกว่า น้ำร้อนจะหมดนะครับ ราดไปเรื่อยครับท่านผู้ชมครับ ใกล้หมดแล้วครับ ราดไปครับ โอเค นี่ฮะจะหมดเรียบร้อยแล้วหมดแล้ว ครับหลังจากนั้นก็ทิ้งไว้ประมาณสัก 10-15 นาทีนะครับ เราก็มาแกะกันเลยครับ โอเคครับแกะเชือกออกนะฮะ จากตู้เย็นที่เรารัดไว้แล้วก็ราดน้ำร้อนลงไปแล้วนะครับ โอเคลองเปิดดูครับอึ๊บแน่นแล้วฮะ แน่นแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหง่ายมากเลยฮะ ใครก็ทำได้นะครับผู้หญิงอยู่บ้านคนเดียวหรือยังไงก็ทำได้ครับง่ายมากอะนี่ฮะ ปึ๊บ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  เรียบร้อยครับ นี่ฮะนี่แน่นตึ๊บเลยฮะดูดตึ๊บดูดตึ๊บเลยฮะจากที่แรกนี่เปิดไม่ติดเลยนะครับไม่เปิด แล้วปิดไม่สนิทเลยนะครับ นี่ฮะ โอเคแน่นตึ๊บแน่นตึ๊บ ตู้เย็นก็พร้อมใช้งานได้แล้วฮะตรงนี้ก็เสียบปลั๊กครับ เสียบปลั๊ก แล้วก็ตู้เย็นก็พร้อมใช้งานได้แล้วครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะแน่นเลยฮะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บโอเค นะครับ very good โอเคครับ